สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำสลัดโรลปูอัดนะคะ วันนี้จิ๊บอยู่คนเดียวนะ อยากกินอะไรแบบง่ายๆ เร็วๆ แล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะ แบบอยากกินผักสดนะ จะได้มีวิตามินเยอะๆนะคะ แล้วก็มีวิธีการทำน้ำจิ้มสลัดวาซาบิแบบง่ายที่สุดใน3โลกมาแชร์เพื่อนๆกันนะคะ คือทำง่ายได้กินเร็วแล้วก็อร่อยมีประโยชน์ด้วยค่ะ ก่อนไปลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของจิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของจิ๊บด้วยค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็จะมีผักสลัดหรือผักกาดหอมนะคะ น้ำ แผ่นปอเปี๊ยะ ปูอัด แตงกวา แครอท วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ จิ๊บตัดประมาณ5 คูณ 4.5 นิ้วนะคะ จิ๊บก็จะเอานำมาจุ่มในน้ำอุ่นนะคะ จุ่มๆให้ทั่วนะคะ จุ่มแป๊บเดียวค่ะ แล้วนำออกมาวางบนเขียงนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะหรือแผ่นแป้งของเราก็จะนิ่มขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมนิ่มแบบนี้เลยนะคะ พอแผ่นแป้งของเรานิ่มแล้วนะ จิ๊บก็จะใส่ผักสลัดหรือผักกาดหอมนะคะ ใบเล็กๆค่ะ ไม่ต้องใบใหญ่นะคะ ถ้าใบใหญ่ก็ฉีกออกค่ะ จิ๊บจะใส่ซ้อนกันข้างละ2ใบนะ ใส่แครอทใส่แตงกวาตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปูอัดค่ะ ทีนี้เราก็จะม้วนแป้งนะคะ หรือโรลแผ่นแป้งนะคะ นี่ม้วนให้แน่นนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ แล้วทีนี้จิ๊บก็จะตัดครึ่งนะคะ ตัดเป็น2ชิ้นนะ ปูอัดชิ้นหนึ่งจะทำได้2ชิ้นนะคะ จิ๊บจะทำปูอัด5ชิ้นนะคะ จะได้ประมาณ10ชิ้นนะ กินคนเดียวอิ่มพอดีเลยนะคะ ก็ทำไปจนหมดเลยค่ะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปนะ เรามาทำน้ำจิ้มวาซาบิกันนะคะ น้ำสะอาด1ช้อนชา แล้วก็ใส่ผงวาซาบิลงไปครึ่งช้อนชานะคะ วันนี้จิ๊บจะทำไม่เยอะนะ เพราะว่าสลัดโรลปูอัดของจิ๊บก็ไม่เยอะนะคะ น้ำจิ้มก็จะใส่วาซาบินิดนึงให้เขาได้กลิ่นหอมๆนะ จะไม่ให้เขาฉุนนะคะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่คนให้ผงวาซาบิไม่เป็นแป้งไม่เป็นเม็ดแล้วนะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะ จิ๊บก็จะใส่มายองเนสนะ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะ ก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับสลัดโรลปูอัดได้เลย นี่จัดเสิร์ฟเลยนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูลดความอ้วนนะคะ ทำกินได้บ่อยๆเลยค่ะ จิ้มกินอร่อยมากๆเลยนะคะ กินแล้วรู้สึกดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ว่ากินแล้วแบบสลัดเนอะไม่อ้วนอะไรแบบนี้จริงๆ แล้วก็แอบมีมายองเนสอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ